ขบวนรถเที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถเปล่า นำโดยดีเซล 4224 นะครับเป็นการรวมร่างของ ชุดขบวนรถ ด่วนขบวนที่ 51 และขบวนรถเร็วที่ 141 ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีเชียงใหม่และกรุงเทพปลายทางสถานีอุบลราชธานีตามลำดับนะครับ โดยชุดครึ่งหน้านะครับนำโดยดีเซล 4224 เป็นชุดขบวนรถ ด่วนขบวนที่ 51 กรุงเทพเชียงใหม่ออกจากสถานีกรุงเทพ เวลา 22 นาฬิกาในคืนนี้นะครับ ตามด้วยท่อนหลังนะครับเป็นดีเซล 4540 นะครับพ่วงมาเป็นคันกลางนะครับ ส่วนริ้วขบวนด้านท้ายนะครับเป็นริ้วขบวนรถเร็วขบวนที่ 141 กรุงเทพอุบลราชธานีออกจากสถานีกรุงเทพเวลา 22:45 น.นะครับ รถชุดนี้ก็คือวิ่งกลับไปเพื่อทำการตั้งขบวนที่สถานีกรุงเทพ เพื่อจัดเตรียมริ้วขบวนและเตรียมความพร้อมก่อนทำขบวนออกจากสถานีกรุงเทพในคืนนี้นะครับ